ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ นักเรียนนะคะ ตอนนี้ครูให้นักเรียนนั้น จำแนก แหล่งกำเนิดแสงนะลูกนะ แหล่งกำเนิดแสงมีอยู่2ชนิดด้วยกันแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติ แล้วก็แหล่งกำเนิดแสงสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ มีตามตารางในสี่เหลี่ยมในช่องสี่เหลี่ยมที่ครูกำหนดให้นะคะ แล้วก็จับแยกมาว่าอะไรเป็นธรรมชาติ แล้วก็ อะไรเป็นที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะลูก หลายคนนะเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะคะครูดูจากไอ้จำนวนนักเรียนอยู่นะคะ ตอนนี้ ฝึกทำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็น ตัวอย่างในแบบฝึกหัด แล้วก็การเก็บคะแนนนะคะ ว่าเวลานักเรียนทำเนี่ยนะ ถ้าทำถูกหมดก็ได้คะแนนเต็มไปนะคะ ถ้าแบบไม่ฝึกทำเลยนะคะ ไม่รู้จักแหล่งกำเนิดแสงอะไรแบบเนี้ยที่มาของแหล่งกำเนิดแสงก็จะไม่สามารถที่จะ ตอบได้นะคะ ผ่านไป5 นาทีแล้วเนี่ยเกินแล้วไหมอ่ะ เอาใครเสร็จแล้วใครเสร็จแล้วนะคะ ส่งสัญลักษณ์ให้ครูได้รู้ด้วยนะคะ โดยการชูมือนะคะ เสร็จแล้ว ชูเลยค่ะ หลายคนยังทำอยู่นะคะ นักเรียนน่ารักมากเลยนะคะ ยังเหนียวแน่นอยู่ เข้ามาตอนนี้นะคะ เข้ามานะคะ 227 คนนะคะ แสดงว่านางยังสนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์อยู่นะคะ ได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวครูก็จะสรุป ไม่ใช่สรุปเลย เฉลยนะคะ พูดผิดไปนิดนึง ขออภัย นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตรวจเลยนะลูกนะ เวลาก็เดินไปนะคะ แล้วก็ ตรวจเลยค่ะ ตรวจเลยนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ ขยายใหม่ เลื่อนยังไงให้ขึ้นไป เลื่อนไปเลย อ๋อ เราก็หยิบขึ้น ไม่เลื่อนขึ้นเลื่อนลง เอาเฉลยเลยนะคะ ตรวจเลยค่ะ ฝั่งที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาตินะคะ เอาดูเลยนะคะ ลูกใส่กาเครื่องหมายถูกลงไปเลย เพราะมันเป็นสมุดของนักเรียนเองนะคะ ดูดวงอาทิตย์ หิ่งห้อย บั้งไฟพญานาค รู้จักไหมนี่บั้งไฟพญานาคนี่ เป็นการละเล่นของ ไม่ใช่การละเล่นเลยเขาเรียกอะไร ประเพณีนะ ของภาคอีสานเขานะคะ มันจะมี อยู่นะคะ ในเดือนหนึ่งนะคะ เขาก็จุดบั้งไฟเนี่ยขึ้นไปบนท้องฟ้าให้เป็นลูกไฟนะคะ เพื่อถวายพญานาคนะคะ ดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์นี่ก็คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนะลูกนะ ดาวก็แบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ตัวนี้นะคะ ถ้าดาวเคราะห์นั้นดาวไม่มีแสงสว่างในตัวเอง อย่างเช่นดวงจันทร์แบบเนี้ย แต่เราเห็นแสง เนื่องจากว่าแสงนั้น มาจากแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ มากระทบกับดวงจันทร์แล้วก็สะท้อนเข้าตาเราทำให้เรานั้นมองเห็นดวงจันทร์ว่ามีแสง แต่จริงๆดวงจันทร์ไม่มีแสงนะ แล้วก็จัดเป็นดาวเคราะห์นะลูกนะ ต่อไปฟ้าแลบฟ้าผ่าหนอนเรืองแสงมีด้วยนะลูกนะหนอนเรืองแสงหนอนบางชนิดเนี่ยมันจะมีสารตัวมันจะมีสารอยู่นะ แล้วก็เวลามองในกลางคืนเนี่ยมันจะเรืองแสงนะคะ ไม่ใช่หนอนในการ์ตูนนะหนอนเรื่องจริงก็มีอยู่นะ แต่ไม่ใช่ทุกชนิดนะคะ บางชนิด ที่ครูบอกแล้วว่าสัตว์ทะเลก็มีนะคะ อย่างเช่นหมึกกล้วยน้ำลึก แมงดาเรืองแสง อันนี้นะคะมันก็มีสารอยู่นะคะ แล้วก็มันก็สามารถมีปล่อยแสงออกมาได้นะคะลูก ต่อไป ด้านฝั่งที่ มนุษย์สร้างขึ้นบ้างนะคะ มีเยอะแยะนะในปัจจุบันนี้นะคะ แต่ว่าครูยกตัวอย่างมาเพื่อให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วก็เพิ่มความเข้าใจมากขึ้นนั่นเอง ก็คืออย่างเช่นคบเพลิง เทียนไข หลอดไฟ กองไฟเห็นไหมกองไฟนี้เราก็ไปจุดไปก่อขึ้นมานะคะ สติกเกอร์เรืองแสงเห็นไหมเวลาติดแล้วก็มันจะเรืองแสงอยู่นะคะแล้วก็ไฟฉายนะลูก อันนี้ทบทวนนะคะเราแบบเรียนแบบไม่รีบนะคะเราพยายามทำแบบฝึกหัดเยอะๆเพราะว่าการเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยเราต้องนอกจากว่ารู้ในเรื่องของสิ่งของรอบตัวแล้วนะคะเราก็ต้องแบบ ผ่านสายตาของแบบฝึกหัดเยอะๆทำกิจกรรมเยอะๆแล้วก็เราก็จะเก่งขึ้นนะลูก อ้าวใครถูกหมดยกมือ ใครผิดบ้างเล็กน้อยเราไม่ถามว่าข้อเดียวสองข้อ ถามว่าครูถามว่าผิดบ้างเล็กน้อย ผิดปานกลางก็คือถูกขึ้นไปหน่อยนึงผิดหน่อยนึง ผิดมากเลยอันนี้แบบถูกน้อยมากนะคะ โอเคนะคะต่อไปแบบฝึกหัดต่อไปเลยลูก แบบฝึกหัดต่อไปก็คือเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดแสงอีกนิดนึงนะคะ เรื่องนี้นะคะครูก็ ทำอีกในสมุดอีกลูกครูให้เวลา5 นาทีเนี่ยเราผ่านแบบฝึกหัดแรกไปแล้วนะคะแบบฝึกหัดที่2เนี่ย เราทำได้เร็วมากเลยนะลูก ปั๊บ ให้มาแบบนี้เลยทั้งตัวหนังสือทั้ง รูปภาพเลยนะคะแต่ว่าเวลาเราแบ่งกระดาษนะคะแบ่งเป็น2ฝั่งเช่นเดียวกัน เราไม่ต้องเอาความสวยงามก่อนลูกเราเอาให้เขียนได้ก่อน2ฝั่งแบ่งไปเลยแยก2ฝั่งแล้วก็เขียนไปเลยนะคะไม่ต้องวาดภาพนะแต่ว่าในหนังในที่ครูแผนภาพที่ครูส่งให้ไปดูเนี่ย ประกอบการบรรยายนิดหนึ่งนะคะ มีอะไรบ้างตรงนี้ มีดินสอโคมไฟไม้บรรทัดเทียนไขหลอดไฟ หนังสือก้อนหินตุ๊กตาจอทีวี แล้วก็กรอบรูปนะคะเราดูว่าอะไรเป็นวัตถุที่ให้แสงสว่างหรือว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงอะไรที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงก็คือไม่ให้แสงสว่างนะตอนนี้ ดูแล้วไม่ให้แสงสว่างดูแล้วก็แสงสว่างออกมาจากในตัวดูแล้วแสงสว่างไม่ออกมาจากในตัวแต่เราสามารถเห็นได้เดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าวัตถุที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนั้น หรือว่าไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนั้นเราสามารถมองเห็นได้ด้วยนะคะแต่ว่ามันจะมีเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ว่าเราเห็นได้อย่างไร229ใช้เวลา5 นาทีเลยเร็วลูกเขียนเลยเขียนเลย ไปเร็วยังไม่กี่นาทีแล้ว ว่าไปเร็วยังเหลือไม่กี่นาทีนะ ตอนนี้ครูดูจากที่ภาพของนักเรียนนะคะ ทุกคนตั้งใจเรียนมากเลย แต่ละคนมุ่งมั่นในเรื่องของการตอบมากนะคะ ครูดูทุกคนเลย วันนี้ห้อง6ห้อง7ได้เข้ามาหรือเปล่าเนี่ยมีนะ ตีนก็เข้ามาแล้วนะลูกนะ อย่าเดินมากนะลูกตั้งใจเรียนนะคะ เนี่ยเดินไปเดินมาอยู่นะลูก ห้อง7ห้อง7มีไหม ห้อง7นี่ใช่ไหม ไม่ครูต้องการเปิด อะไร3/6ด้วยเหรอ <laughs> ไม่มีนะ โอ้ไม่รู้ใช้ตัวไหนของใคร บางคนคุณพ่อคุณแม่มานั่งให้กำลังใจนะลูกนะ ก็ตั้งใจเรียนนะลูก เห็นไหมอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ก็คือช่วยให้กำลังใจ ด้วย มาอยู่โรงเรียนก็คือครูก็ให้กำลังใจนักเรียนไปด้วยทำแบบฝึกหัดไปด้วยเรียนไปด้วยนะลูกนะช่วยกัน ทั้งที่บ้านและก็ที่โรงเรียนนะลูก นักเรียนก็มีหน้าที่ก็คือตั้งใจเรียนนะลูก เนี่ย2/7 2/7มีนะคะ เดี๋ยวครูดูก่อนว่าห้องไหนเข้ามา2/1ก็มี2/2 EFC มาหมดนะลูกนะ นั่ง2/5 ทีนี้เฉลยเลยนะลูกนะไปแล้ว5 นาทีแล้วถ้ามากกว่านั้นเดี๋ยวยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะคะเอากาเลยนะคะฟังเสียงครูนะคะครูไม่ได้ทำเฉลยไว้นะคะในแผ่นนี้ เอาดินสอดินสออยู่ตรงไหนลูกไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะ โคมไฟแหล่งกำเนิดแสงไม้บรรทัดไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าครูฟ้าช่วยพิมพ์หน่อยค่ะ ขอให้ครูฟ้าช่วยพิมพ์ ใช่ ดินสอดินสอไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงลูกผิดผิดผิด เอาใหม่ เอดมินมึนค่ะ <laughs> ข้อที่2ก็คือโอ้กาเดียมกาให้สวยๆหน่อยเอดมิน <laughs> ไม้บรรทัดไม้บรรทัด ไม่ใช่แล้วเราต้องเขียนเราไม่กาถูก เอาใหม่นะลูกนะ อย่าเขียนนิดนึงดินสอดินสอเนี่ยอยู่ตรงไหนลูกก็คือแหล่งกำเนิดไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง ดินสอเราเขียนหน้าดินสอไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง ไม่หรือว่าไม่ต้องเขียนดีกว่าเอดมินจะช้าเดี๋ยวเวลาเหลือน้อยอยู่ เนี่ยประมาณนี้ลูกนะประมาณนี้นะคะโคมไฟ เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะลูกนะกาถูกเลยเพราะว่านักเรียนทำไปแล้วนะคะข้อที่3ไม้บรรทัดไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะข้อที่4เทียนไขแหล่งกำเนิดแสง ข้อที่5ก็คือหลอดไฟเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะลูกนะลูกดูแล้วก็กาเลยนะลูกนะไม่ต้องให้ครูพิมพ์นะมันจะเสียเวลาอยู่นะคะลูก หนังสือพิมพ์เอ้ยหนังสือเรียนดูซิครูในสายตาสั้นอ่านหนังสือเรียนเป็นหนังสือพิมพ์หนังสือเรียนก็คือไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงก้อนหินไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง ตุ๊กตาไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงจอทีวีเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะเวลาเราดูทีวีเนี่ยนอกจากภาพแล้วก็จะมีแสงออกมาด้วยนะลูกกรอบรูปก็คือไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง นะคะ โอเคไหมคะทันนะคะเอาต่อไป ผ่านข้อนี้ไปเลยนะคะ มาดูเนื้อหาว่าเราเห็นแสงได้อย่างไรลูก ไปไหนแล้วภาพต่อไป ภาพต่อไปนะคะเมื่อกี้ทาง YouTube นะคะเราดูการ์ตูนเนี่ยเราจะเห็นว่าการมองเห็นแสงเนี่ยหรือว่าการมองเห็นวัตถุเนี่ย เราเห็นได้สองแบบนะคะถ้าเรามองวัตถุที่มันให้แสงเป็นแหล่งกำเนิดแสงเลยเราสามารถมองโดยตรงเลย นะคะ คืออย่างเช่นเรามองดวงอาทิตย์ แต่ว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเรามองแบบตรงๆไม่ได้นะลูกนะเพราะว่ามันชีวิตจริงเนี่ยคือห้ามมองโดยใช้สายตาได้โดยใช้ตาแบบเปล่าโดยห้ามใช้ตาเปล่านะลูกนะเพราะว่ามันแสงมันจะจ้ามากทำให้มันจะทำลายดวงตาเราได้นะคะแต่วันนี้ครูยกเป็นตัวอย่างว่าถ้าเรามองโดยตรงจากแหล่งกำเนิดแสงมองหลอดไฟมองโคมไฟที่บ้านอะไรแบบนี้เรามองโดยตรงเลยถ้าเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะต่อไปถ้า วัตถุนั้นไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงดูภาพที่สองเลยลูก ที่เป็นหนังสือเห็นไหมเมื่อกี้เราเขียนไปในแบบฝึกหัดแล้วว่าหนังสือ มันไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงดังนั้นเราจะมองเห็นหนังสือนั้นได้ต้องมี แหล่งกำเนิดแสงส่องมาที่ตัวหนังสือก่อน แล้วก็สะท้อนเข้าตาเราทำให้เรานั้นมองเห็นเป็น หนังสือเข้าใจไหมลูก ทีนี้เดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้ทำอีกนะคะให้นักเรียนวาดแล้วก็โยงเลยนะลูก ให้เด็กๆเขียนภาพเลย เราเขียนภาพยังไง เราเขียนเลยว่าดวงอาทิตย์เราทำเป็นจุดๆเลยดวงอาทิตย์แล้วก็ตาเราตรงนี้นะคะเขียนเลยดวงอาทิตย์กับตาเรา สัญลักษณ์มายังไงลูก ถอยกลับไปนิดนึงสัญลักษณ์เห็นไหมจากดวงอาทิตย์มาตาเราเลยโดยตรงเพราะดวงอาทิตย์นั้นเป็นแหล่งกำเนิดแสง นะคะ เราเขียนนะเราทำกลมๆ2จุดเลยลูกที่ในสมุด แล้วก็นี่ดินสอเราลบยังไงลูก อันนี้ ที่ครูฟ้าพิมพ์ไปเมื่อกี้ที่เอดมินพิมพ์ ทีนี้ นี่ดวงอาทิตย์แล้วก็ตัวเรา ลูกศรก็มาที่เราเลยนะคะชี้มาเลย ปั๊บเห็นไหมแสงเข้าตาเราโดยตรง อันนี้เรามองตาเรามองด้วยวัตถุที่มีแสงอยู่นะคะแต่จริงๆแล้วเรามองตรงๆไม่ได้นะเพราะว่า แสงมันจะจ้ามากนะคะนี่ครูแค่แบบอธิบายให้ฟังก่อน เอาภาพที่สองลูกภาพที่สองปั๊บ ขนมโดนัท หนูกำลังขโมยอยู่ ทำให้เราเห็นได้อย่างไรนักเรียนเขียนเลยค่ะ แสงตรงนี้ทำกลมๆเลยว่าแสง ตัวที่สองขนมโดนัทเราไม่ต้องวาดนะเราทำวงกลมแล้วก็เขียนโดนัท แล้วก็ข้อที่สามคือตัวเราครูก็ทำให้น่ารักหน่อยใส่ว่าตัวเราสมมุติว่าเป็นแมวนะคะ นักเรียนก็ใส่เลยนะคะใส่ลูกศรมานะคะ แสงมากระทบกับวัตถุแล้วก็สะท้อนเข้าตาเราวาดเลยลูก ทำนะถ้าไม่ทำเนี่ยเราจะแบบ เดี๋ยวมาเรียนของจริงในห้องเรียนนี่จะทำไม่ถูกอีกนะคะฝึกเขียนที่บ้านก่อนลูก นะคะเดี๋ยวมันจะมีแบบฝึกหัดนะคะในห้องเรียนเนี่ยก็จะมีแบบนี้อยู่อีกนะลูก ฝึกเลยนะคะ นะคะ ก็มีบอกว่าไม่ทันค่ะ ก็ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวครูจะช้าให้นะลูกนะ เราไม่ต้องวาดภาพนะลูก เพราะว่าเดี๋ยววาดภาพเนี่ยเราจะช้ามากเลยลูก ดังนั้นเราต้องแบบ เนี่ยเขียนเลย ตรงนี้เราทำวงกลมก่อน เป็นดวงไฟ สองเราก็ทำกลมๆอีก เป็นโดนัท เราเขียนว่าโดนัท สามก็คือตาเรานะคะเราก็ขีดมาเลยนะคะ ทำลูกศรเลยว่าแสงจากแหล่งกำเนิดแสงมาที่วัตถุที่ไม่มีแสงก็คือที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงก็คือขนมโดนัทนะคะ แล้วก็สะท้อนเข้าตาเราทำให้เรานั้นมองเห็นขนมโดนัทนะลูก เดี๋ยวไปดูเฉลยก่อนจะได้ลอกตามทัน เห็นไหมวาดเลยวาดเลยลูก เนี่ยการที่เราเห็นวัตถุที่ไม่มีแสงนะคะ เราก็สามารถเห็นได้โดยใช้แหล่งกำเนิดแสง ที่มีอยู่นะคะ จากธรรมชาติและก็มนุษย์สร้างขึ้นนะลูก เดี๋ยวจะมีคลิปย้อนหลังนะคะลูก ใครที่ไม่ทันก็คือไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ เพราะตอนนี้นะคะ ครูก็กินเวลาของวิชานู้นแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ทำอีกภาพหนึ่งนะลูก เดี๋ยวภาพนี้บ้างเลยนะคะ ปั๊บ โอ้ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพซูเปอร์แมน นะ เรามองเห็นซูเปอร์แมนได้ยังไงนะคะ ตัวจริงมีเปล่าไม่รู้ซูเปอร์แมน เราวาดภาพเลยก็คือดวงอาทิตย์เราทำกลมๆสองก็คือทำกลมๆเหมือนกันก็คือเราเขียนว่าซูเปอร์แมนก็ได้ ซูเปอร์แมน ภาพที่สามเราเขียนว่าตัวเรา เราไม่ต้องวาดภาพนะคะเขียนกลมๆไว้ตัวเราเราทำสามตำแหน่งนะลูก ใครที่ไม่ทันนะลูกนะดูตอนเย็นด้วยนะคะว่ามันจะมีคลิปย้อนหลังอยู่นะลูก เราก็สามารถไปเขียนทบทวนไปวาดภาพเพิ่มเติม นะคะ ได้ ปั๊บเฉลยเลยนะลูก แสงไปกระทบกับวัตถุแล้วก็สะท้อนเข้าตาเรา ภาพนี้นะคะครูก็ให้ทำเป็น3 นาทีทันไหม ไม่แน่ใจนะคะว่านักเรียนทำทันหรือเปล่า ตอนนี้ครูกุ้งก็มาทวงเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเกสรไม่ทัน นี่อัดคลิปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนักเรียนก็สามารถย้อนกลับไปทบทวนนะคะ ทางในไลน์ได้นะคะคุณครูก็ จะส่งไปให้ทางไลน์อีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เราครูก็สรุปให้ว่าเราสามารถมองเห็นวัตถุต่างๆได้2แบบนะคะแบบที่1ก็คือเราสามารถมองเห็นวัตถุ โดยตรงเลยนะคะจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะเรามองหลอดไฟเรามองโคมไฟเรามองดวงอาทิตย์เรามองดาวฤกษ์อะไรแบบนี้นะเราก็สามารถมองได้โดยตรง แต่ว่าถ้าวัตถุนั้นไม่มีแสงนะคะ เราก็ต้องมองแบบอีกแบบหนึ่งก็คือหมายไม่ใช่มองอีกแบบหนึ่งก็คือมันจะมีกลไกอีกแบบหนึ่งก็คือแสงจากแหล่งกำเนิดแสง ส่องไปกระทบกับวัตถุแล้วก็สะท้อนเข้าตาเรานะคะ เราก็สามารถมองเห็นแสงได้ด้วยนะคะดังนั้น ในโลกนี้นะคะต้องขอบคุณแสงนะคะที่ให้กับเรานะคะโดยเฉพาะแหล่งกำเนิดแสงที่ ใหญ่ที่สุด นะคะที่ไม่มีวันหมดเลยก็คือดวงอาทิตย์นะคะ จะถามว่าแล้วดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะดับหรือเปล่านะคะถ้าอ่านในทางวิทยาศาสตร์เพราะว่ามีวันดับเหมือนกันแต่ว่ายังใช้เวลานานแสนนานก่อนนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้แสงอาทิตย์ ในการมองเห็นสิ่งต่างๆได้นะคะแต่ว่าเราไม่ได้สามารถ ในหนึ่งวันเราไม่ได้สามารถเห็นได้ทั้งวันเลยนะคะเราเห็นเฉพาะช่วงกลางวันแล้วก็ในช่วงกลางคืนก็ เรามองไม่เห็นแต่ว่าเราสามารถใช้แหล่งกำเนิดแสงจากที่อื่นได้ก็คือแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะโดยเฉพาะไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ ดังนั้นในวันนี้นะคะ เวลาเกินไปแล้วนะคะลูก ดังนั้นครูขอจบการอภิปรายบทเรียนวิทยาศาสตร์เรื่องแสงไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้า โรงเรียนยังไม่ปิดก็ยังเจอครูในหน้าจอออนไลน์อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าโรงเรียนเปิดนะ นักเรียนก็คอยฟังข่าว จากไลน์นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะแจ้งไปนะคะ ก็มาเจอตัวเป็นๆที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็มาทำการทบทวนนะคะ โดยเอาข้อมูลที่เรียนในออนไลน์นี่แหละ มาทำในห้องเรียนนะคะ ดังนั้นครูหวังว่าทุกคนนั้นมาถึงปั๊บทำได้อย่างรวดเร็วทันใจ แล้วก็ด้วยความรู้ของนักเรียนอย่างเต็มเปี่ยมที่เข้ามาดูในการสอนของคุณครูนะคะ วันนี้ครูจารุชาขอจบไว้เพียงแค่นี้นะลูกนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะลูก